สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ก็มีเพื่อนๆทางบ้านนะครับบอกว่าช่วยสอนเพลงฮักลาที่ผาแต้มให้หน่อยนะครับของคุณฝนลัดดาวันนะครับผมเพลงนี้เนี่ยกำลังฮิตมากๆเลยในตามรถแห่หรือวงหมอลำทั่วๆไปแล้วก็วงวาไรตี้ด้วยนะครับผมก็ หลักๆเพลงนี้นะครับผมจะมีอยู่2จังหวะหลักๆก็คือจังหวะโบเลโรนะครับผมแล้วก็จังหวะหมอลำแบบ 4-4 นะครับโบเลโรตียังไงโบเลโรนะครับผมจะตีในช่วงขึ้นต้นเพลงแสงตะเวนจ้า ในเพลงจะ snare เนี่ยจะลงจังหวะที่2แล้วก็จังหวะที่4จะเป็นแบบ rim shot เคาะขอบนะครับ ส่วน hi-hat จะเป็น one and a two and three and four and แค่นี้ส่วน bass drum จะมา1แล้วก็จังหวะและของจังหวะที่2แล้วก็3 4ลอง แสงตะเวนจ้า อันนี้คือท่อนแรกนะท่อนแรกท่อนช้านั่นเองส่วนท่อนที่2นะครับผม จะเป็นจังหวะหมอลำครับผมจะร้องว่า อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามแต่เพลงนี้เนี่ยนะครับผมจังหวะหมอลำตามแผ่นเนี่ย จะไม่ค่อยได้ลง snare นะครับผมจะเน้นเป็นแบบจังหวะหมอลำเขาเรียกว่าจังหวะ หมอลำโบราณหมอลำโยนๆนะไม่ต้องลง snare อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือเพลงฮักลาที่ผาแต้มนะครับผมมี2จังหวะโบเลโรกับหมอลำแบบ 4-4 ก็ลองไปฝึกตีตามดูนะไปฟังว่าแต่ละท่อนมีลูกส่งลูก feel ตรงไหนจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ